หาลัยเชียงใหม่มชนี่เองก็ทำการเอามะขามป้อมมาทดลองกับเซลล์มะเร็งหลายๆชนิดในห้องแลบเซลล์มะเร็งที่เขาเอามาหยอดสารสกัดมะขามป้อมที่เขาทำก็คือเซลล์มะเร็งปอดเซลล์มะเร็งปากมดลูกเซลล์มะเร็งเต้านมเซลล์มะเร็งรังไข่เซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็เซลล์มะเร็งไตพบว่าเวลาเซลล์มะเร็งโดนสารพฤกษาเคมีจากมะขามป้อมแล้วมันตายไปยังมีนัยสำคัญทางสถิติเลยนะสามเส้นนี้เป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งตับและมะเร็งปอดไม่ได้โดนอะไรเลยมันก็มีความสุขอยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ข้างบนนี้นะครับแต่พอหยอดมะขามป้อมลงไปเท่านั้นแหละเซลล์มะเร็งพวกนี้มันก็ค่อยๆตายเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นมันก็ตายมากขึ้นลงมาถึงเลขศูนย์แล้วลงมาลบห้าสิบลบหกสิบลบเจ็ดสิบเลยแล้วอันนี้ก็เป็นกราฟของเซลล์มะเร็งปากมดลูกรังไข่และมะเร็งลำไส้ใหญ่ยิ่งเพิ่มความเข้มข้นของมะขามป้อมเท่าไหร่เซลล์มะเร็งยิ่งแล้วนักวิจัยที่มหาลัยเชียงใหม่มชนี่เองก็ทำการเอามะขามป้อมมาทดลองกับเซลล์มะเร็งหลายๆชนิดในห้องแลบเซลล์มะเร็งที่เขาเอามาหยอดสารสกัดมะขามป้อมที่เขาทำก็คือเซลล์มะเร็งปอดเซลล์มะเร็งปากมดลูกเซลล์มะเร็งเต้านมเซลล์มะเร็งรังไข่เซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็เซลล์มะเร็งไตพบว่าเวลาเซลล์มะเร็งโดนสารพฤกษาเคมีจากมะขามป้อมแล้วมันตายไปยังมีนัยสำคัญทางสถิติเลยนะสามเส้นนี้เป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งตับและมะเร็งปอดไม่ได้โดนอะไรเลยมันก็มีความสุขอยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ข้างบนนี้นะครับแต่พอหยอดมะขามป้อมลงไปเท่านั้นแหละเซลล์มะเร็งพวกนี้มันก็ค่อยๆตายเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นมันก็ตายมากขึ้น